โควิดสายพันธุ์เดลต้าแค่เดินผ่านก็ติดจริงหรือไม่ โควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือที่เรียกกันว่าโควิดสายพันธุ์อินเดียเป็นสายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์และแพร่กระจายได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษถึง 60% ซึ่งสายพันธุ์อังกฤษนั้นแพร่กระจายได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์ทั่วไป 50% ค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้าพลัสแพร่กระจายได้รวดเร็วกว่าและหลบหลีกระบบภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขออสเตรเลียเผยว่าการที่อยู่ในบริเวณเดียวกับผู้ที่ติดเชื้อแค่ระยะเวลาสั้นๆแค่ 5-10 วินาทีหรือเดินผ่านผู้ที่ติดเชื้อก็อาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดและการแพร่ระบาดครั้งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงอายุวัยค่ะ อาการมักจะไม่ค่อยแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆก็มักจะเริ่มต้นด้วยการมีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอครั่นเนื้อครั่นตัวจมูกไม่ได้กลิ่นแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือร่างกายนั้นรับเชื้อได้ง่ายขึ้นความรุนแรงของอาการก็จะแสดงออกได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ในทางการแพทย์จีนโควิด-19 นั้นเป็นโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเชื้อไวรัสจะกระทบต่อการทำงานของปอดโดยตรงซึ่งปอดนั้นถือเป็นอวัยวะที่เชื้อโรคนั้นจู่โจมได้ง่ายที่สุดทำให้พิษร้อนกระทบและสะสมในปอดเลยแสดงอาการต่างๆเกิดขึ้นค่ะ และปัจจุบันเอินเวย์ได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสกัดสมุนไพรจีนจึงสามารถสกัดสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้นและแม่นยำที่อยู่ในรูปแบบของยาสำเร็จรูปรับประทานง่ายมีสูตรเฉพาะในการปรับระบายพิษร้อนลดการอักเสบยับยั้งแบคทีเรียและไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจพร้อมทั้งปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างไรก็ตามการป้องกันตัวเองนั้นยังเป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมใส่แมสเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ทุกปัญหาสุขภาพการแพทย์จีนมีทางช่วยเอินเวย์มีทางออกหากมีปัญหาสุขภาพหรือสนใจวิธีการดูแลสุขภาพตามทัศนะการแพทย์จีนปรึกษากับแพทย์จีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ ก่อนจากการอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ